เดี๋ยว
ไม่ยังไม่ยัง
เดี๋ยวหาเข็มขัดก่อน
โอ้โห หาเข็มขัดก่อนเหรอ อ๋อ
นี่ครับเราต้องร้อยวิธีนี้แล้วลองลอกมาแบบนี้เราซ้อยมาแบบนี้ก่อนนะครับผมล็อกเสร็จนี้ เราต้องดึงแบบนี้ด้วยนะครับถ้าดึงไม่ดีปุ๊บ หิ้ว ตายปะ
หรอ
ต้นนะหอยมันจิ้มหอยมีคนจิ้มไหม
แต่กูกับต้นมาดูกูจะไปแล้วนะกูลงมานี่กูยังงงอยู่
นี่ครับตามมาเจอแล้วครับ นี่ ผึ้งหลวง อยู่ใกล้ๆโคเข็ดเมื่อกี้เลย ไปหาดูเห็ดก่อน นี่ครับจากที่เราดันด้น
แต่จะกลับอยู่แล้ว แย่หมด
<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่วันนี้ มากับ ลุงขี้เมาทั้งสอง
โอ้มันห้องหนึ่งแกเลยฉันอยากกลับบ้านเนี่ยห้อง อยากกลับบ้านเหรอแม่
เดี๋ยว มากับพานไพ่พานเพลินครับ
เออห้องไหม
นี่ครับโอ้โห
เนี่ยว่ะ เนี่ยว่ะ
รอยใครขุดเละไปแล้วครับ
กูปลาบ่อ้อนเอา
เนี่ย
นี่ครับดูรอยคนขุดเละไปแล้ว
ดูว่าจิ้มดองอยู่
กู ไหน ดอกมันอยู่
รอยคนขุดเละไปแล้วครับโคกนี้
ให้เขาดี
นี่ครับ
อันนี้โคนี่มันหนาเลย
พานไผ่กับพานเพลินน่าจะชุดที่แล้วไหมนี่
เดี๋ยวสิ
ชุดนี้เหรอ
เมื่อเช้าลุงมาซ้ำไปแล้ว5 ดอก
โคกเนี้ย
เฮ้ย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 
อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร
หมา
ปวดเหี่ยวอ่ะ
เอาหมา โอ้ยสัตว์ โอ้กูรู้ว่าเจองูก็แล้ว
ไปไปไปครับ เอาผ่านไผ่ไปไหนแล้ว ผ่านหาย
ไปบนรอเลยเนี่ย
โอ้ย ไม่หมดไปแอบจิ้มอยู่บุญละมั้ง
เฮ้ยเนี่ยหมอไปซ้ายไปฝ่า
นู่นไปจ้องบุญ
ไม่ใจหรอก
เฮ้ย
เนี่ยหอยหมอมาเนี่ยดูเห็นไหมนี่ อ่ะเนี่ยหอยหมอเนี่ยหอยหุบไปเนี่ย
ไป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 
โอ้โห
ทางไหนก็ไป
เป็นเกียร์นะ
นั่นผมไปจิ้มเห็ดแล้วมั้งนั่น
ลมนี้ทางไม่ถูก
นั่น ว่าแล้วผู้นำ
เฮ้ยเฮ้ยกินเห็ดอะ
ก็ทำเลมันดีเฮ้ยนี่เห็ดเจอนี่นี่
กินเห็ดเฮ้ย เห็ดอะไรครับ
เห็นไหม
เห็ดอะไรครับพาน
เห็ดเยี่ยวมา
เห็ดเยี่ยวหมา มันมีสาระเลยเว้ยคลิปนี้
เอา
เฮ้ยเนี่ยนะโคเห็ดแต่นะนี่
เอาเฮ้ยเอาแต่วัน
โอ้
แต่มันโบโพ
มึงหลุมกูแล้วเนี่ย นี่หลุมกูทั้งนั้นนี่
แล้วมันมีแต่เห็ดเยี่ยวหมาขึ้นเนี่ย
มันโบโพมั้งยังโบโพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง
โอ้ยหมาหมาหมา
เฮ้ยเฮ้ยพอเดียวพอเดียว
หมา
ออกทางเลยดีกว่า
มีสาระ เลอะเทอะเจน
เฮ้ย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 
ไม่ยัง
นั่น
พริกอ่อนนะกินมันพริกไอ้กินเห็ดที่ห้า
มึงอย่าไปเจือมึงอย่าไปเจือ <laughs>
พริกอ่อนนะครับพริกอ่อนนะครับเนี่ยลองดูนะครับ
พริกอ่อนพริกอ่อน
ถ้าหั่นเนี่ยมันจะหั่นข้าวเลยนะ
แมน
แต่มันบะหั่นเนี่ยกะ
มันบ่หันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยางสวยรถถึงพักเลย โอ้หาที่ขายแล้วพกอยู่ดิ
โอ้เดินลงลงนี่ดู
นี่มันหน่องนี่มันหน่องหน้าเลยหมอน
นี่ก็ออกขอบบ่อแล้วนี่
นะ ดูเชิงหัวหมอนเนี่ยถ้าปกติสเต็ปมันนี่หมอนจะต้องเจอเห็ดแล้ว
อืม
ถ้าเสียงเนี่ยนะ
อืม บ่อหลอก
ล็อกเอาไป
<laughs>
นี่ไอ้จอยตัวนี้ขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้ก็ขึ้น
อ๋อบอกโคกเฉย
โอ้ บอกโคเอาเฮ้ยมันถนนเหรอวะ
อ๋อให้มาปิดลวด
อันนี้ทางเข้าปิดลวด
บอกรอเข้ามาปิดรั้ว
อ๋อ เอาเพิ่มไปปิดลวด
ตรงนี้ก็ขึ้น
เอ๊ะ
เดี๋ยวไฟดูดเด้
บอกป่าบอกของเพื่อป่า
ไป
เอ้า
เอา
ปิดทำไมแล้วเนี่ย
แล้วบอกให้ปิด หลอกแล้วหลอกอีก
เนี่ยตรงนี้ขึ้น4-5 โล
เชื่อเลยตามพานใหญ่ไม่ผิดหวัง
ตามมา เดินเหนื่อย
เหนื่อยยิบไป ยางเหนื่อยยิบไป เฮ้ยฟัง
เออ
เอามายัง
อย่าตอนทุกฟังเลยว่าสวย
ไป
เฮ้ยนี่แล้วโอ้โหรองเท้าบูทไปเฮ้ยไปเฮ้ย
บอกแล้วใส่รองเท้าบูท เอาเฮ้ยอย่าเพิ่นรถใครวะ อ๋อเล่นไปแล้วเหรอ โอ้ดูครับพาผ่านสองเพอสองพานนี่พาเดินอ้อมรถครับ
ไป เละหมดแล้วครับ
มันยัง โอ้โห โล่งจริง ใครถึงมากวาดนอนจนดิ
มันไม่มีขึ้นเลย
ดูใครมากวาดนอนครับ โอ้ บ้านมีบ่นอนเว้ย มากวาดนอนโคกเห็ด โอ้ย <laughs> ตกหลุมปวก
น่าเชื่อเลย
มิดตีนเลย
บอ เกลือย่างนะคุณแล้วลงส่วนคุณนะ
อ่า ไม่ได้เดี๋ยวไป
ไปดิ
แล้วมาซองควยไหมอ่ะ
ไหน
ไม่มาซองควยไหม
<laughs> ยืนเยี่ยวอยู่
โอ้โหแฮะมันเหี่ยว โอ้โหอยู่ซ่องควยอะจนจะมาตั้งกับโอ้โหเนี่ยโอ้โห ต้องพิจารณามันเหี่ยวแล้วนะครับโอ้ยผมขอเตือนให้ก่อนมันเหี่ยวแล้วอย่าปฏิบัติมาทางนี้ เหม็น
หัวปีกล้อง <laughs> อนาจาร
เอ้ามึงถ่ายได้เลย โอ้โห ไอ้นี่ทางมาไทยเลย ตอนนี้เรากำลังมาดูโคกที่สองนะครับ เราจะพาไปดูโคกที่สอง
โคที่สอง
เพราะว่า เรามาเห็นไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
ตั้งแต่2 ปีแล้ว
แต่2 ปีที่แล้วเมื่อ2 ปีแล้วดอกสวยมาก
ดอกสวยมาก
ครับผม
เห็ดหรืออะไรเห็ดหรืออะไร
เฮ้ยแต่ขวดนี้ไม่ได้อันนี้เป็นยาโดบ
เอาอย่าโด
ไม่ใส่ใจ
เฮ้ยเดี๋ยว
มายัง
เดี๋ยวหาเข็มขัดก่อน
หาเข็มขัดก่อนเหรอ อ๋อ
นี่นะครับ มันเป็นวิธีที่แบบว่าเวลาเราเข้าป่าเราลืมเข็มขัดอะไรเงี้ย ปอบิด
ปอบิดช่วยได้
ต้นปอบิดเราใช้ได้เพราะว่ามันเป็นเข็มขัดอย่างดี
ครับ
ซูม นะครับเราต้องร้อยวิธีนี้แล้วลองลอกมาแบบนี้เราซ้อยมาแบบนี้ก่อนนะครับผมล็อกเสร็จนี้ เราต้องดึงแบบนี้ด้วยนะครับถ้าดึงไม่ดีปุ๊บ หิ้วคอเรียบร้อย เฮ้ยนั่นไม่อ่านนะ
เอาตรงไหน
ว่าแล้วหมอร้องผมนะ
น้ำทั้งหมดนะแล้วไปตรงไหน
แล้วใส่ผ้าใบมาคนเดียวดูดิ
บอกแล้วใส่บูท
ทำเลมันดีนะเฮ้ยเนี่ย
มายัง
เอาเฮ้ย
เฮ้ย หลอกวะนั้น หลอกวะนั้น
พิซซ่าเขา
โอ้โหดอกสวยอยู่เว้ย
กูว่ากูจะย่างไปโคกกูเลยดูกูลงเฮ้ยนี่กูก็ยังงงอยู่ ความเมาเฮ้ย
นี่ครับดอกเห็ด โอ้มันก็ดอกใหญ่อยู่นะ
ก็บอกว่าพ้นดินหมดแล้วครับวันนี้ ถ้าเดินหลงแบบไม่มีขี้ซ่าเขานะ
<laughs> อันนี้ขี้ซากครับ
ขี้ซ่าครับเนี่ย ขี้ซ่าครับหอยกินหมดเลย
เอาเพื่อนมา
ก็ขี้ซ่าครับหอยกินหมดเลย
ฮะ โว้เป็น10 โลพุ่นนะ
เป็น10เออโคกมาดูโคกมาดู เออมาดูมาดูนะกูเมื่อกี้กูจะไปโคกแล้วนะกูลงมาเพชรเลยกูยังงงอยู่ ดูดีๆโคกนะดอกใหญ่
ดูดอกเห็ด โอ้มาดูดู
โคกนั้น ถ้ามันโพไอ้ถ้ามันนั้นปนแล้ว
ซาก เอามาดิ
เอาแล้วโคกนั้นนะ เนี่ยถ้าพ้นคนที่ว่ามันไม่ได้จิ้มอ่ะ
เฮ้ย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  เจอกลุ่มดักกระแตเฮ้ย
บอ ลวด
โกหก
เอา
โกหกไม่ได้ดอก
เฮ้ย
พรุ่งนี้ มาเดินอ่ะเดินกลางวันอ่ะ
ตาลายป่ะ
สเปะสปะไปเดินเจอโคกนึงก็4-5 โลอ่ะถามว่าพวกเนี้ยมันซ้ำที่สร้างอ่ะมันขึ้นไม่กี่ดอก
เฮ้ยดอกมันก็หันข้าวชัดถึงดู
มันขึ้นไม่กี่ดอกยำเห็ด
งำ
ยำเห็ดแล้ว
ตายปะ
ที่ไหน
ตั้นน่ะหอยมันจิ้มหอยมีคนจิ้มไหม
แต่กูกับต้นมาดูกูจะไปแล้วนะกูลงมานี่กูยังงงอยู่ แสดงว่าตามลุงมาแน่ไม่งั้นก็ตามใคร
เออแล้วนี่ ทับหอยทากแล้วเนาะ
หอย มันตามหนูหมาเปล่า
ไม่รู้ตามใครอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกพึ่งยังไม่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่หยันไปเจอ
หอยขายแบบนี้หอยได้เยอะแบบนี้เนี่ย
โอ้โห
หอยมันจิ้มได้ไปเยอะนะ
แต่กูได้ทุกปีตรงเนี้ย
เนี่ยบ่ายโพงนะหอยมันจิ้มไปบ่ายโพงแต่ว่าก่อน
โอ้โหเนี่ยมันขึ้นเกลือนมาเนี่ย
หอยมันหอยก้อน
5-6 โล
ไป
หอย
ถ้าตรงนี้ว่ากูมาประตันเขา
มันได้ก้อนป่นเหรอเว้ย
นี่ครับตามมาเจอแล้วครับ นี่ ผึ้งหลวง อยู่ใกล้ๆโคเข็ดเมื่อกี้เลย ไปหาดูเห็ดก่อน นี่ครับจากที่เราดันด้น
แต่จะกลับอยู่แล้ว
<laughs>
แย่หมด
ผ่านภัยหลอกพามาตัดกันที่เป็นเพื่อนเลย <laughs> นั่นนั่นนั่นดูดูดู
แล้วมาเจอครับ โมโหไปเจอเห็ด
โบ
เจอแล้วครับอันนี้มันบานแล้วอันนี้ บานแล้วนี่
นี่บานมาครับนี่ นี่ครับ
ตัวสวยอยู่แหวนนั่งพักคนแย่วะ
เจอ ดอกมวยหมดแล้วนี่
นู้นเอาถุงมาเลย
นี่ครับ
นู้นน่ะจ้อยว่าทางนู้นน่าจะเยอะ
นี่ครับมวย
มันน่าจะลามไปนู้นแหละ
น่าจะเนี่ยขอบบ่อนี่แหละหนู นี่เป็นบ่อไม่ใช่เหรอ
ไม่
อ้าว
รู้นี่ไม่เคยมาตรงเนี้ย
อันนี้มันคันล็อก ฟาร์มไก่นี่มานะครับข้างในนู่น
หัวหมอมาตั้งถิ่นย่ำจะหัวแหละหัวแล้วเฮ้ยดู
อยู่ข้างในครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น อยู่ข้างใน จะให้พานเพลินเขานั่งพักสักครู่ครับผม นี่ดู
ไปไหนกลับบ้านเหรอ
โอ้
ไปไหน
โหมวย <laughs> มวยหมดแล้วครับ
มาเอาคิดว่าแต่งเติมไปบ้านหน้าเป็นตัวให้
ผ่านไพ่ไม่เชื่อครับผ่านไพ่คิดว่าหลอกครับ
โอ้ยหัวหลุดเลย แล้วถุงไอ้จ้อยมันหัวหลุดแล้วเนี่ย
นี่ครับ
มันโดนฝนเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยถ้าเป็นพรุ่งเนี้ยหัวหลุดหมดเลยจะเหลือแต่ก้าน
ไม่ต้องพรุ่งนี้แล้วคืนนี้ก็หมดแล้วนะตรงข้างในนะ มันม้วยหมดแล้ว
นะ
เอาลุย
เฮ้ย มึงเอาให้ไอ้นี่มาให้กูทำไมอะ
<laughs> ปิดถุง
เอ๊ะเละหมดแล้ว
ว่าทำไมเห็ดมันเยอะจังวะหนู
โอ้ ไว้ถุงเห็ดไหมกูใส่
เอาถุงกากมะพร้าวครับ
โอ้นี่หมดพร้อมทุกอย่างเลยอะ โอ้เจอพึ่งเอาพึ่งว่างั้น
ไปแยก ไปแยก3-4 อันเลย
หอมมากเลย
นั่นแหละ
แล้วมันมีกินน้ำมันหมูอะ
โอ้โห ถุงไผ่เอ้ยมันอันนี้เปล่าวะ ถุง
เว้ย
โอ้ยไข่เบา
โอ้มาเอาถุงหมูมาใส่เว้ย
โอ้
แข็งเลย
โห โอ้นี่ถูกเห็ดอยู่ดิ
ว้าวกินน้ำมันหมูเลย
โอ้ เอาถุงเนื้อที่ใส่เฉยเลยวะ เอามากินด้วย โอ้ ดู
ไปผัดแกงเห็ดอร่อย
ถุงเนื้อครับนี่ถุงเนื้อทอดครับ โอ้โหที่แรกเอาถุงกากมะพร้าวนี่ถุงเนื้อ
อร่อย ว่ามันมากินมันหมูมึงดมก็เต็มที่เลยกินมันหมู
โอ้ย
หมด
เงียบ อย่าหัวเราะดังครับเดี๋ยวผ่านภัยเหงา แสบไม่แสบครับหล
ว่าเห็ดเนี่ยมันขึ้นที่โล่ง
อกพวกมาตักกระถิน
มันโล่งไปนะมันที่ต้องขึ้นแบบนี้นะ
มันม้วนมาแล้ว ขี้ดิน
นักเห็นมีเท่
<laughs> ขี้ดินครับ นี่ ดูเห็ดม้วยครับ อาจจะยัง ข้างในนู้นอาจจะยังไม่ม้วยก็ได้
เนี่ยของเราเนี่ยเป็นไง
เห็ดม้วยครับ <laughs> บรรดาผ่านนอนไปแล้วครับ ไม่ใช่ง่วงนะครับเมา
โอ้จอย นี่ได้เป็นสมัยก่อนหนองวงนะ
นอน
จิ้มเห็ดครึ่งที่ครึ่งหมูกันนั่นแหละ
บ่ขึ้น
นอน
นั่น
ไปครึ่งชั่วโมง <laughs> มาจิ้มเห็ดต่อ
บ่ขึ้น
นะ
บ่ขึ้นไหนแค่บ่ขึ้น
เนี่ยเพื่อนดู ดินแตกๆนี่จะหัวหลุดมาแล้ว
ได้
นะครับ
จับได้จับได้ไปแล้ว
นี่
มัน
แต่มันมองไม่เห็นนะกล้อง
โล่ง
โล่งจัดใบไม้สักใบก็มี
บอคอยดูตอนหาเห็ดที่มันระเบิดนะ เนี่ย2,300 กิโล
ลุยเลยพาน
กินไฟร้อยไปหื้อแล้ว
บ่ลอยแล้วตรงนั้นน่ะ แต่ลอยเหมือนมีคนเอาไปเลยวะ
วางก่อน
มันเตียน
มันเป็นกระจุกกระจุกเฮ้ยมันไม่ได้นั่นโอ้โหนี่ไง
เห็นดอกน้อย
กำลังพูด
ครับ
เฮ้ยยังหอมอยู่ยังหอมเห็ดอยู่
ใจได้โถต้มเค็ม ปุ้นอยู่ตรงปุ้นอะไรตรงนี้ มันต้องไปจอดตรงปุ้น
นี่เอานี่ดอกนึงนี่
ไหนวะ
เมื่อกี้หั่นอยู่ไหนวะ
นี่ดิ
นั่นแหละ
โอ้มันขึ้นทางโอ้นี่นี่
โอ้แม่สาวน้อย
หอมวะ
เอาไปจอดตรงปุ้นวะ
ก้านมันแข็งนะแต่หัวก็แข็งหัวมะนาวนะมันไม่ได้ว่าหัวแดงนะ ก็ไปโดนฝนเฉย
งาน
นั่น
เห็น หมอเก็บ
โอ้แหลวหมดแล้ว
หมอ
แล้ว
ลบหมอเก็บนะหมอกล่องด้วยนะ
ไม่มีถุงแม่งมีทุกอย่าง
นี่ดูถูกไหม ลงนี้
ลกเอาเลยครับ
โอ้แดงเต็มในตำลึงนี่นะ
ถอนเอาเลยครับ
นี่นะครับการวิธีที่ว่าไม่ให้มีใครให้เห็นรอยนะครับเราอย่าไปใช้อะไรครับใช้มือถอนนะครับ ต้องใช้มือถอนอย่างเดียวนะครับนี่คือวิธีการถอนนะครับไม่ให้มีใครรู้ครับแล้วไม่มีใครรู้เลยนะครับโลกนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยนะครับ
<laughs> ขนาดตัวเองยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ครับ
<laughs> ถ้ามากับวันดีครับจำโคกไม่ได้
ปีหน้าเรามาเจอแล้วเรามาหาแล้วก็ไม่เจอครับ
<laughs>
ไม่เจอรอยครับไม่เจอรอยเลยครับไม่มีครับ
ในต้มเค็มนี่ <laughs> ถือว่ายังไม่พลาดครับ
เฮ้ยมันขึ้นทุกคุมแล้วมั้งนี่ก็มีเฮ้ย
<laughs> มันขึ้นยาวเห็ดดอกน้อยอ่ะ
นี่ก็มีว่ะพอทางพวกเจอปั๊บอ่ะ
ไหนมีแต่ว่า
ยิง
ไหน
ตอนนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่เจอฝั่งนี้ดี แต่ก็หัวรุดไปไอ้ห่วงแล้วฟันแรงมาหน่อย
ไหนครับ นี่ครับ
มันขึ้นทุกคุมหนูมันขึ้นกระจายไปทั่วเลยมั้งวะนะ
มันน่าจะกระจายอ่ะ
เดี๋ยวทางดูถ้าทางดูทุกอันนี้ก็เจอทุกอันนะมั้ง ดีนะผมมีทางมาแบบดีเนี่ย
นี่ครับ ไปรีบทางเข้าพาน
มันมีว่ามันทางได้แบบ
<laughs> เดี๋ยวไปดูเห็ดตรงนู้นก่อน
ตรงไหนลกๆไม่ทางนี่หมดอะ
เดินย่ำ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 นี่มีเห็ดปะมู
เดี๋ยวทางให้เดี๋ยวทางให้มันกินเลย
ผ่านไปกินเห็ดตรงนี้ก่อนครับผม
เดี๋ยวโอ้
นี่ครับผ่านไปหลกเอาแล้ว
ไม่ครับไม่มีการจิ้มครับ ไปจิ้มกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวพวกเห็นรอยนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวพวกเห็นรอยนะครับวิธีการเราต้องทำอย่างนี้นะครับ
เหยียบเหยียบ
นะครับพานก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ ทำงานมาทั้งวันครับเหนื่อยครับ
ใช่หรือเปล่า มันเหนื่อยตรง3-4 ขวดเมื่อกี้นะมั้ง นี่ครับ หลกกันเลยครับ
มดเริ่มกัดคอแล้วครับกัดยันคอแล้วครับ
หมดเยอะเลย
โอ้ยกัดยันคอแล้วครับมันไปถึงไหนแล้วครับ
ไปครับไปดูตรงนู้นนั่นอีกดอกนึง
นะ
เนี่ย
โอ้โห
เอาไว้ให้มดกิน
มันไม่หม้อแกงนึงเหรอ มี3 ดอกคุยซะบ้าง5 โลเลย
<laughs> นี่ครับ
จับไม่ติดแล้วครับ
<laughs>
ตอนนี้เริ่มจับไม่ติดแล้วครับ
เดี๋ยวมันยับเอาปากดูเดี๋ยว ปากดูได้พอติดการบ้าง
หลุดหายแล้วไม่ต้องเก็บนะครับ
เฮ้ยกำลังจี้ๆอยู่เฮ้ย
แต่เปล่า ไหนดูจีจีดู จีตัวไหนในดินมา เป็นยังไงครับพาน ไหน
ทำไม
มีแต่เปล่า
ยิง
ลอกเห็นไหม โอ้ย
นี่ฟองนี่เห็นชัดเลยนี่
โอ้ย ไม่เห็นจะมีดอกเนี่ย โอ้เห็ดมาอย่างกับบู หมดแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ก็มีนี่ก็มีน่าแสดงลามไปนู่นแหละ
มีท่อประปาเขาเดินตามไปโน่นน่ะ
<laughs> มีท่อประปาครับ ไป นี่ครับสรุปผลงาน นี่ครับโดนพานไพ่หลอกไปช่วยตัดกระถินครับ <laughs> ดียังได้เห็ดมาหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ พอได้ต้มเค็มอยู่ครับ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ